ที่ไหนครับเจ๊ต้น
อ้าว ส่งมาแบบนี้ก็งง
กำลังเดินทางไป
กำลังเดินทางไป
ไหนฮะ
ศรีสะเกษ
ไปทำอะไรฮะ
ไปเที่ยว
ไปหาน้องๆหนูๆ
หาน้องๆหนู
ขับรถฮะ ไปเดินทาง มาถึงปั๊บเราก็มาเจอเจ้าถิ่นกันนะฮะ
เจ้าถิ่นที่ไม่ได้เจ้าถิ่นถามอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องสักอย่างเลยเจ้าถิ่น
เนี่ยก็อย่างเงี้ย
เราก็มาถึงแล้วศรีสะเกษ ถึงแล้วนะฮะ ซุนเฮงพลาซ่านะฮะ ห้างเดียวในจังหวัด ศรีสะเกษนะฮะ ต้องใครเคยมาประกวดที่นี่นี่หมาศรีสะเกษนะฮะเฮ้ย บอกศรีสะเกษได้บ่มึง ได้บ่ <laughs> ไปฮะหากินข้าวกัน เรามาถึงโรงแรมฮะ แต่งตัวนี่เจอกันครับทุกคน เช้าสดใสนะฮะ มากินอาหารเช้านะครับเจียวกี่ ตรงนี้ก็จะเป็น วงเวียนนะฮะแล้วก็เป็นสายรถไฟอยู่ด้านหลังด้วยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเวลาวงโยแข่งก็จะมาพักกันตรงนี้ นะวงโยแข่งวงเวียนตรงนู้น มาถึงแล้วนะฮะ Thailand World Music Championship นะฮะ แล้วก็มาเจอ วัยรุ่นกาญจนบุรีนะฮะ แล้ว <laughs> วุ่นวายกับลูกๆของเขาอยู่นะฮะ เจอฮอปราบเซียนไปนะฮะ ไปกันไม่เป็นเลยนะฮะ
เขาทำใหม่ ทำหลังคาใหม่ไอตัวบุที่เป็นกันเสียงสะท้อนหายหมดเลย
หนักกว่าเดิมอีกไหมคันนี้
หนักกว่าเดิมอีก เมื่อวานมาหนักเลย ก็แค่เสียใจรองเท้าส้นสูงเนาะบอกมีแต่รองเท้าส้นสูงเดิน
ท่านนายกมาแล้วนะฮะ
บอกมันไม่เห็นหลุดมาห้องมาเลยวะด็อก
ท่านนายกทักทายหน่อยฮะ ครับ กับ ถ้วยรางวัล trophy Thailand World Music Championship นะฮะถ้วยนี้ก็เป็นถ้วยไม้อย่างสวยเลย มาดูดินี่ก็จะเป็นทำเนียบนะฮะของแต่ละวง นะครับนี่ก็จะเป็นปีแรกที่จัด 2010 นะดู เทคโนภาคนี่ก็เป็นคะแนน 92.8 2011 เป็นสวนลุ่ม 2012 เป็นสุรนารีนะฮะ 2013 เป็นเทคโนภาคอีกครั้งหนึ่ง 2014 ก็เทคโนภาคนะครับ อันนี้แข่งสนามสูบอันนี้อุบล นะถ้าจำไม่ผิดนะอุบล อันนี้ชลบุรี นะครับอันนี้ 2014 น่าจะเป็น บุรีรัมย์ นะ 2015 คณะราษฎรบำรุงก็บุรีรัมย์ 2016 นี่เป็นอีกปีหนึ่ง BKY บายสวนรัฐเนี่ยเอ้ย BKY ใช่ไหมเออใช่ ตัวนี้น่าจะแข่งที่ไทยญี่ปุ่นดินแดงถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็เป็นปีแรกเป็นปีหนึ่งที่ย้ายไปกลับไปแข่งที่ ที่กรุงเทพอีกครั้งหนึ่ง แล้วปี 2017 ก็เป็นอัธวิทย์ อันนี้กลับมาแข่งที่สนามศรีสะเกษนะครับเป็นปีแรกนะครับ 2018 ก็วรศึกษาก็ ศรีสะเกษ 2019 ก็อัธวิทย์ก็ศรีสะเกษอีกทีหนึ่ง แล้ว 2020 เนี่ย เป็นการแข่งขันครั้งแรกที่เป็นออนไลน์ก็จะเป็น วิทยาลัยนาฏศิลป์โคราชได้ไป นะครับก็จะเป็นงี้ดูดิปีนี้ก็จะเป็น วงไหนครับเรามาดูกันว่าจะเป็นวงไหนเนาะ ประมาณนี้ถ้วยยังสวยเลย สวัสดีครับอันนี้ท่านผอ.นะฮะ ผอ.นาน้อยนะฮะ เป็นไงครับท่านมาที่นี่
ดีครับ ทางอีสานนี่ต้อนรับดีมากครับ สมซานนิด
สมสารนะครับ มาแล้วฮะ ครูกดแห่งสุรินทร์นะฮะ ลูกกระจอกไปไหน
อยู่ข้างล่าง
โอ้ย
ครูเข้ามาลงอันนี้นะลงทะเบียนมาแล้ว
ล่ะ มากันหมดไหมฮะมากันหมดไหมฮะ
ก็มาส่วนหนึ่งครับรถโรงเรียนมีคันเดียว
อ๋อ โรงเรียนซื้อรถเพิ่มนะนี่เป็นท3นะ
บอกแล้ว
หล่อเกินเราอะหล่อ
สวัสดีครับนี่อาจารย์กรรมนาถครับอันนี้ครูอ่านครับ บุญพัฒนาครับ
อ๋อครับยินดี
นี่ท3ครับ
หล่อเกิน
รู้จักครับ
คนอะไรถือยาดม
ถึงไม่ได้ลืมไม่ได้
อาจารย์ยุทธสวัสดีครับ พูดกับกล้องหน่อยครับ
กล้องครับกล้องสหรัฐอ่ะ
มอบเลยนะอ่ะหนึ่งรูปกันเลย
ไม่ถ่ายครับนี่เป็นวิดีโอครับพี่
ก็เขินอยู่
ลิเวอร์พูลคุณจะมายิ่งใหญ่ตรงนี้ไม่ได้นะฮะ
ผมก็ไม่อยากอะไรหรอก
ยินดีด้วยนะกับนูเยส
ได้ตัวใหม่กำลังตามอยู่ว่าบินได้แน่นอน 100%
มาแน่มาแน่ผมว่าแน่นอน 100%
มันอยู่อาจจะจ่าย200 เท่าก็ได้นะ อะไรเงี้ย
สู้ไปทำไม
จริงจังจริง
ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับ
คุณก็ต้องเลือกทีมให้มันถูกคนเรามันเลือกได้ครั้งเดียว
นี่ท่านคณะผู้บริหารโรงเรียนวิวัฒน์โยธินนะฮะ กับท3นะฮะ จับมือกันแล้วฮะ สุดยอดแน่นอนปีนี้
แต่พอ
พี่น้องเขาก็ต้องคุยกันแหละเนาะพี่น้องบุญวัฒนาเขาก็ต้องคุยกันเป็นธรรมดาแหละ นะ อย่าไปใกล้น้องผมคุณใกล้ขนาดนั้นได้ไงคุณต้น คุณจะมาใกล้ยังไงน้องผมหล่อคุณใกล้ไม่ได้นะคุณต้นไม่ได้นะ ไอ้พวกเด็ก เด็กกระโปรงนะฮะ เด็กกระโปรงนะฮะ ต่อสามนะนี่เด็กวีรวัฒน์นะเด็กกระโปรงนะฮะ
ใส่ชุดนักเรียนมาทำไม
เดี๋ยว
นักศึกษารอบบ่ายนักศึกษารอบบ่าย
มึงนี่มันเฮียจริงๆแป้ง
คุณใส่ชุดอะไรมา
เสียงดังด้วยแต่ละรูรองเท้าดิ เฮียมึงนี่มันเฮียไงอ่ะ มึงมายืนข้างหน้า
โคตรแป้งอะ
ถ่ายคลิปเหรอ
ถ่ายคลิป ยังไง
วันเนี้ยมีคนมาจากเชียงราย
ยังไงพี่
ก็แบบว่าเขาแบบตั้งใจมาอะไรเงี้ยวันเนี้ยอ่ะดูชุดก่อนดูชุดก่อนเสื้อนักเรียน ดูรองเท้าสภาพกางเกงยีน ผมว่าเชิญด้านนอกนะฮะ
โรงเรียนอะไรเนี่ยคุณมาจากเรียนอะไร
มาจากวีรวัฒน์ครับ
วี เราเรือคุณชัดมากเลย
ครับผม
กินข้าวมายัง
ยังเลยครับ
อยากกินผัดกะเพราไหม
ของอร่อยเลยครับ
เออ กาแฟทำได้ไหมไม่
หน้าโบสถ์ ขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนนาน้อยจากจังหวัดน่านค่ะเรียนเชิญตัวแทน รับมอบค่ะ
นี่พอผมครับ ก็จบไปแล้วครับกับพิธีมอบรางวัลนะฮะก็บรรยากาศโดยรวมนะครับหลายๆวงก็ happy เฮฮานะฮะป.3นะฮะแล้วก็เป็นวีรวัฒน์โยธิน ครับ ใครบิวกินเหรอ
แม่ครับแม่ นะ
น้องๆหนูๆเรานะฮะ น้องรักผมเลยครับวันนี้ ไปฮะคุณเจ้าเป็นไงฮะ นั่งหลับตลอดงานเลยนะฮะเป็นไง
และคณะที่3นะคะ
เป็นไงครับ
คณะจาก
ดีครับรู้สึกดีมากเพราะตอนนี้คือหลายๆโรงเรียนก็กำลังมาถ่ายรูปร่วมกับ ถ้วยรางวัล trophy ต่างๆนะครับก็ได้เห็นว่าหลายๆวงนี้ เด็กๆมีความพยายามแล้วก็เป็นการร่วมมือระหว่าง โรงเรียนนะครับแล้วก็นักเรียนนะครับร่วมมือกันแล้วก็สร้างให้ผลงานที่เกิดขึ้นครับสนุกมากปีนี้
แล้วพบกันใหม่ปีหน้าครับผมสวัสดีครับ